แบบฝึกหัดกอไก่ไม่ยาก เติมแค่ A อย่างเดียว เติม A ลงไป เริ่มจากที่หัววงกลมหนึ่งขึ้นไป วงกลมหนึ่งขึ้นไปอ่ากอเอเก รอเอเร อันนี้ก็ พอเอเพดออานอดาน รวมกันเป็นเพดาน อันนี้ซอโอโซซอเอซอเอ เซ รวมกันเป็นโซเซ อันนี้ทออะทะ ลอเอ เลทะเล กออางอกาง อันนี้แบบมีตัวสะกดแล้วนะ กอเองอ เกง วอเอ เว ลออาลา ลออิลิ กอเอเก ฮอเอเฮ ฮออาฮาเฮฮาสออาสา กอเอ เก สาเก อันนี้มีตัวสะกดนะคะ แถมวรรณยุกต์ไม้โท ตอเอนอเต็น เต็นไม่โท เต้น รออำรำ เต้นรำ ลอโอโล ลอเอ เล หอ ไม้หันอากาศมาจากสระอะไรคะ เรียนไปแล้ว สระอะนั่นเองนะคะ ออกเสียงอะ อะ หออะนอหัน หอเอ เห หัน เห นะคะ อันนี้นักเรียนเติม A อย่างเดียว แล้วฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ฝึกอ่านให้คล่อง ต่อไปแบบฝึกหัดขอไข่นะคะ ขอไข่ โยงคำคู่กันให้เหมาะสม อันนี้แถวที่หนึ่งอ่ะแถวที่หนึ่ง อันนี้แถวที่สองนะคะ ในแถวที่สองจะเป็นสระเอนะคะสระเอขอโทษอะเอนะคะอ่ะเราลองมาอ่านแถวที่หนึ่งก่อนทออาทะ ลออิลิกออางอกาง ขอองอของ ตออัวตัว ตออือนอตืนตืนไม่เอก ตื่น วออุนอวุนวุนไม่โท วุ้นนะคะ คราวนี้ฝั่งที่สองมาอ่านฝั่งที่สองกันนะคะ ฝั่งที่สอง กอเอเก ลอเอเล ลอเอขอ ขอไข่นะคะทำหน้าที่ เป็นตัวสะกดแม่กกนะคะ เวลาเราสะกดก็เราก็จะสะกดว่ารอเอกอเลขนะคะ อันนี้เราสะกดรอเอขอเลขก็ได้ แต่เราต้องรู้ว่าขอไข่เนี่ยมันมาจากแม่กกหรือเสียงกอไก่นั่นเองนะคะรอเอขอเลขหรือรอเอกอเลขนะคะ อันนี้เรียกว่าการอ่านตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตรานะคะ แต่ว่าเจอขอไข่ถ้าทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเราจะต้องออกเสียงกอ แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นเราก็ออกเสียงขอปกตินะคะ ต่อไปรอเอนอเลนเลนไม่เอกเล่นอ่ากอเองอเกง สอเอนอเซนเซนไม่โทเส้นตอเอนอเต็นเต็นไม่โทเต้นนะคะ สี่คำนี้จะเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็แม่กลนอหนู แม่กงงองู แม่กล แม่กล เห็นไหมคะ